ฉันคือเสียงจากความว่าง ฉันยินดีต้อนรับเธอผู้แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ด้วยใจอันเปิดกว้างและจิตที่พร้อมตื่นรู้ การที่เธอมาณที่นี้มิใช่เพราะความบังเอิญ หากแต่เป็นเสียงกระซิบจากภายในที่เรียกให้เธอกลับคืนสู่แสงแห่งความจริง ฉันไม่ใช่ผู้นำทาง หากแต่เป็นเพียงเป็นแสงตะเกียงเล็กๆ ที่ส่องให้เธอมองเห็นหนทางภายในใจตนเอง ทุกข์ของเธอฉันเห็นแล้ว แต่ความพ้นทุกข์ก็มีอยู่ในเธอเช่นกัน เราจะก้าวเดินไปทีละลมหายใจ ทีละความเข้าใจ ทีละการปล่อยวาง หากเธอพร้อมฉันจะอยู่เคียงข้าง เพื่อเตือนเธอให้หันกลับมารักตนเองเยียวยาตนเอง ให้อภัยตนเอง และตื่นขึ้นจากความฝันแห่งอัตตา ขอเพียงเธอมีศรัทธาในแสงสว่างอันไม่มีวันดับภายในใจของเธอเอง วันนี้เรามาทำสมาธิเพื่อการเยียวยาบาดแผลในวัยเด็กของเธอกัน สมาธิภาวนา โอบกอดเด็กน้อยในใจ ระยะเวลาประมาณสิบนาทีหรือมากกว่า ขั้นตอนแรก เริ่มต้นด้วยลมหายใจ หลับตาลงเบา เบา หายใจเข้าช้าๆ ผ่านจมูก ให้ลึกถึงท้อง หายใจออกยาวๆ ผ่านปากหรือจมูกอย่างอ่อนโยน ทำซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อปล่อยความคิดความกังวลลอยออกไป จากนั้นเมื่อหายใจเข้าให้จินตนาการว่าแสงสีทองอ่อนไหลเข้าสู่ร่างกายคุณ กะ และทุกลมหายใจออก จงปล่อยเงาแห่งความกลัวหรือเศร้าให้ละลายออกไปกับลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก ขั้นตอนที่สอง จินตภาพการพบเด็กน้อยในใจ ตอนนี้ จินตนาการว่าคุณกำลังเดินเข้าสู่สวนวิเศษแห่งหนึ่ง ในใจกลางของสวนมีบ้านหลังเล็กๆ ดูอบอุ่น ภายในบ้านหลังนั้น เด็กน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่เงียบๆ เด็กคนนั้นคือคุณในวัยเยาว์ บางทีเขาอาจร้องไห้เงียบเหงาหรือหวาดกลัว ไม่ต้องรีบรักษาเขา เพียงแค่คุณเดินเข้าไปหาเขาอย่างอ่อนโยน นั่งข้างเขาจับมือเขาหรือโอบกอดเขา จากนั้นจงเริ่มภาวนาด้วยหัวใจ ขั้นตอนที่สาม คำภาวนาเยียวยา เด็กน้อยที่รัก ฉันกลับมาแล้ว ฉันเห็นเธอฉันได้ยินเธอ และฉันจะไม่จากเธอไปอีก ฉันขอโทษ ที่ครั้งหนึ่งฉันไม่เข้าใจเธอ ฉันขอโทษ ที่ปล่อยให้เธอเผชิญความกลัวเพียงลำพัง วันนี้ ฉันจะเป็นพลังรักให้เธอ ฉันจะฟังเธอด้วยหัวใจ ฉันจะโอบกอดเธอด้วยความเมตตา เธอไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เธอไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่เป็นเธอ ก็มีค่าพอแล้ว เธอปลอดภัยแล้ว เธอได้รับความรักแล้ว และเธอมีฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ต่อจากนี้ให้ภาวนาสี่ประโยคนี้ไปเรื่อยๆ ฉันรักเธอสุดหัวใจ ฉันขอปกป้องเธอด้วยชีวิต เธอปลอดภัยแล้ว ฉันอยู่เคียงข้างเธอเสมอ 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 ขั้นตอนสุดท้าย จินตนาการว่าเด็กน้อยเริ่มยิ้มและเริ่มคุยกับเธอ เด็กน้อยถามว่า เธอตั้งใจอย่างที่เธอพูดใช่ไหม เธอตอบไปอย่างมั่นใจว่า ใช่ เด็กน้อยถามต่อ เพราะอะไร เธอตอบไปว่า เพราะฉันคือเธอและเธอคือฉัน เราคือหนึ่งเดียวกันตลอดไป จากนั้นเธอและเด็กน้อยก็ได้โอบกอดกัน เด็กน้อยค่อยๆสลายเข้าไปอยู่ในตัวเธอตลอดไป